สวัสดีครับนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับมาวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการปรับรูปภาพให้มันได้อย่างใจเราเนี่ยด้วย Adobe Photoshop นะครับ นะครับลักษณะก็คือจะประมาณนี้นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับนี่นะครับลักษณะของชิ้นงานก็คือได้ชิ้นงานแบบนี้นะครับก็คือเป็นรูปภาพที่ไปดาวน์โหลดมานะครับไปดาวน์โหลดมาแล้วก็เอารูปของเราใส่เข้าไปนะครับ ซึ่ง นี่นะครับผมก็จะมีรูป นะครับรูปของบุคคลอยู่รูปหนึ่งนะครับแล้วผมก็จะเอารูปตรงนี้นะครับใส่เข้าไปในฉากหรือวิวตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะเอาใส่เข้ามาในกรอบรูปที่ดาวน์โหลดมาแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอันที่สองนะครับก็คือจะเอารูปนะครับรูปบุคคลนี่แหละครับ รูปผมนี่แหละครับใส่เข้าไปใน ฉากหรือวิวตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเอามาใส่ในกรอบรูปอันที่สองแบบนี้นะครับอันนี้คือหลักการในการทำงาน มีเทคนิคในการทำอย่างไรนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็ตามมาดูกันเลยครับ ก็เริ่มจากนะครับเดี๋ยวผมก็จะเปิด Photoshop ขึ้นมาเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วผมก็มีรูปภาพนะครับที่เป็น รูปภาพต้นต้นแบบนะครับอยู่ในนี้นะครับ รูปภาพต้นแบบที่ผมจะใช้นะครับก็คือรูปภาพนี่นะครับนี่นะครับนี่เปิดขึ้นมาให้ดูก่อนนี่นะครับอันนี้ก็ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ ผมก็จะเอานะครับกด Ctrl ค้างเอาไว้แล้วก็เลือกไปสี่รูปเลยนะครับแล้วก็ดึงนะครับ ลากลงมายัง Photoshop แบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ รูปภาพเขาก็จะมาแบบนี้นะครับสี่รูปเลยนะครับก็เริ่มจากนะครับเดี๋ยวผมจะเอา เอาไว้ตรงนี้นะครับ โดยผมจะเริ่มจากเอาพื้นหลังของ นะครับ background ตัวนี้ออกนะครับง่ายๆเลยก็ไปตรงไม้คทาวิเศษครับหรือ Magic Wand กดเข้าไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะครับ double click ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ ทำจาก background ให้เป็น layer double click ปุ๊บเขาก็จะบอกบอกว่าให้เราสร้างเป็น layer ใหม่ใช่ไหมเราก็โอเคเห็นไหมครับจาก background ก็เป็น layer แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็เอา ไปเลือกเอาตรง Magic Wand หรือไม้คทาวิเศษเนี่ยมาจิ้มลงไปสีที่มันแตกต่างกันแบบนี้นะครับถ้าเราคิดว่าในส่วนของเนี่ยยังยังคัดลอกเอาไม่หมดให้กดนะครับให้กด Shift ค้างเอาไว้นะครับ กด Shift ค้างเอาไว้แล้วก็กดอีกนะครับเพื่อที่จะมันจะได้กินเข้าไปในส่วนของที่มันมีความแตกต่างของสีเนี่ยมากกว่าเดิมนะครับ กดเข้าไปนะครับแบบนี้เมื่อได้ตามนี้แล้วก็ Ctrl X นะครับหรือไปที่ Edit แล้วก็ Cut ก็ได้นะครับเห็นไหม Ctrl X นะครับตัดเข้าไปเห็นไหมครับ ในส่วนของพื้นหลังก็จะหายไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาตรง select ตัวนี้นะครับ เลือกก่อน move tool ตัวนี้ อ่าพอมาตรงนี้แล้วปุ๊บรูปแรกที่ผมจะใช้คือรูปนี้นะครับ ผมจะเอารูปนี้นะนะครับ เข้ามาเป็น background ตรงนี้เลยนะครับ ก็กดไปที่รูปรูปนี้นะครับ ลากเข้ามาแบบนี้นะครับ รูปนี้ผมใช้แล้วผมก็ปิดไปนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการส่งรูปภาพตรงนี้นะครับ ไปอยู่ข้างหลังก็ก็คือเอา กดตรง layer ของค้างเอาไว้นะครับ ก็คือเอา layer ของคนเนี่ยขึ้นมาอยู่บนแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการกด Shift ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ย่อส่วนนะครับ กด Shift แล้วก็ย่อส่วนเพื่อที่จะไม่ให้มันเสียสัดส่วนของรูปภาพแบบนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดไปตรง move tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด apply นะครับ มันก็จะเป็น สอง รูปแล้วนะครับ เราจะรวมกันหรือไม่รวมกันก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะรวมกันนะครับ อยากจะรวมก็กด Ctrl กับตัว E นะครับเพื่อเป็นการรวมนะครับ แล้วก็ไปตรง rectangular marquee ก็คือตรง ตัวตัวเลือกที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ กดมาแบบนี้นะครับ กดมาเอาตรงที่เรา พอนะครับ พอใจนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็กด Ctrl C นะครับ กด Ctrl C หรือ Edit แล้วก็ Copy นะครับ ก็ Ctrl C อันเดียวกัน นะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่รูปตรงนี้นะครับ กลับมาที่รูปตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้เต็มจอเลยนะครับแล้วก็มา Ctrl V หรือ Edit แล้วก็ Paste ลงไปนะครับ Ctrl V นะครับ ลงมาแบบนี้ แล้วก็เลือกไป Move Tool ตัวนี้ก่อนนะครับ มันก็จะเกิดปุ่ม Select ขึ้นมาแบบนี้ ถ้ามันไม่มีปุ่ม Select ก็คือหมายความว่าเมื่อเราเข้ามาที่ Photoshop แล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ไปติ๊กเครื่องหมายถูกว่าให้มันโชว์ Transform แล้วก็ Auto Select นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหายไปนะครับ นี่นะครับไม่สามารถกดได้ครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูก สอง อันนี้ด้วย นะครับ แล้วก็กด Shift ค้างเอาไว้นะครับ กด Shift ค้างเอาไว้ แล้วก็ลากรูปมานะครับ แล้วก็ลองหมุนนะครับ หมุนตรงมุมไหนก็ได้ครับ มุมไหนก็ได้ครับ พอมันเป็นโค้งๆมันเนี่ยหมุนนะครับ หมุนมาแบบนี้อลองดูก่อนว่าเราจะเอาประมาณพอดีก่อนนะครับ เอาประมาณพอดีก่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่าอย่างสมมุติว่าตัวนี้มันน่าจะ พอดีแล้วนะครับอ่าเราก็ปล่อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับไฮไลท์ของของตัวตัวนี้นะครับ หรือเทคนิคก็จะอยู่ที่การกด Ctrl ครับ กด Ctrl ค้างเอาไว้ปุ่ม Ctrl ซ้ายมือหรือขวามือก็ได้ ผมใช้เมาส์ขวามือก็กด Ctrl ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ไปตรงปุ่มนะครับ กดค้างเอาไว้ลากเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเลือกได้อย่างอิสระเลยนะครับ ในการที่จะดึงรูปลงไปนะครับอ่าอันนี้ก็ยังยังกด Ctrl อยู่นะครับ กด Ctrl อยู่นะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับจนกว่าชิ้นงานเราจะสมบูรณ์จนเราจะพอใจเราถึงจะปล่อยมือนะครับจาก Ctrl นะครับ อ่านี่สมมุติว่า อ่าได้แล้วนะครับ นี่นะครับสมมุติได้แล้วนะครับ ผมก็ปล่อยแล้วก็กดไปที่ ลูกศรนะครับที่เขียนว่า move tool เนี่ยนะครับแล้วก็กด apply นะครับเห็นไหมครับ รูปของเราก็จะไปแทนที่อยู่ในแนวเดียวกันเลยนะครับเป๊ะเลย ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันมีมิตินิดนึงก็ให้ไปดับเบิลคลิกตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ มุมขวาเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็ให้เลือกไปตรงที่เป็น drop นะครับอ่า drop shadow นะครับให้เป็นเงานะครับอ่าเป็นเงาแต่เราจะเงาพุ่งออกไปทุกด้าน ให้ปรับตรงนี้เป็น เก้าสิบ องศานะครับ ปรับตรงนี้นะครับเป็น capacity เป็นร้อยเลยนะครับ เปลี่ยนจากอ่า multiply ให้เป็น normal นะครับนะครับ แล้วก็ <coughs> ปรับตามตามผมนี้นะครับก็คือแล้วแต่เราจะชอบมากน้อยครับ ตรงนี้ให้เป็นศูนย์เลย ผมไม่เอาตรงนี้ศูนย์ครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสองนะครับ ขนาดเป็นสองอ่านะครับ speed เป็นหนึ่งเป็นสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนกับรูปเนี่ยมันแนบอยู่ติดแล้วมีเงาเล็กน้อยประมาณนี้นะครับ กดโอเคอ่าได้แล้วรูปที่หนึ่งนะครับ ต่อมา รูปที่สองนะครับอ่ารูปนี้เสร็จไปแล้วนะครับนี่นะนะครับ ผมก็ถอยหลังออกมานะครับ กดถอยหลังออกมาก็ไป edit แล้วก็ undo นะครับอ่า นี่นะครับกด shift control Z นี่นะครับ shift control Z นะครับอ่าแล้วก็กดออกไป อันนี้ลบไปนะครับ ต่อมานะครับผมจะใช้รูปภาพที่สองเนี่ยลากเข้ามาปล่อยมือนะครับ รูปนี้จะเล็กนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ กด shift ค้างเอาไว้เหมือนเดิมเพื่อไม่ให้เสียสัดส่วนนะครับ อ่าเสร็จแล้วกด enter ก็ได้นะครับ แล้วเอารูปภาพตัวนี้ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับเอาขึ้นมาแบบนี้นะครับ สมมุติ ย่อรูปลงนิดนึงก็ได้นะครับ นี่นะครับพอได้แล้วนะครับอ่าผมก็จะ ทำเหมือนเดิมทำแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าไม่รวมกันก็ทำ อ่ากดไปเลยก็ได้ครับ เลือกไปเลยก็ได้แบบนี้นะครับ อ่าเลือกพอเลือกไปเสร็จปุ๊บให้ไปที่ edit แล้วก็กดอ่า copy merge ก็คือกด shift ด้วย control ด้วยกับ C ด้วยมันจะได้เป็นการเลือกทุกอย่างนะครับ กดอ่า copy merge แบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้รวม layer นะครับ เห็นไหมครับ อ่าเสร็จแล้วก็กลับมาตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะวางลงไปนะครับ อ่าไป edit แล้วก็ paste นะครับ หรือกด control V นะครับลงมานะก็จะได้รูปมาทั้งสองอันเหมือนกัน ผมก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ อ่าแต่ทีนี้ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้อย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับ ก็คือรูปภาพเนี่ยนะครับเป็นหันหน้าเข้าหากันนะครับหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะครับผมก็จะ หันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอานี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับ หมุนก่อนนะครับ หมุนเบื้องต้นเพื่อที่จะดูแนวก่อนนิดนึงนะครับ กด shift อย่าลืมกด shift นะครับ ถ้าไม่งั้นรูปสัดส่วนของรูปมันจะเสียนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ กดขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเพิ่ม นะครับ ตรงนี้กด control ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ลากไปดูนะครับว่ารูปภาพเขาอยู่ตรงไหนนะครับ จุดเริ่มต้นของรูปภาพที่เราจะไปทับนี่นะครับ อยู่ตรงไหน อ่าอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อ่ายังกด control ค้างเอาไว้อยู่นะครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะครับอ่ามาตรงนี้อ่าพอได้แล้วปุ๊บผมก็ enter นะครับอ่าหรือว่าไปกดตรงอ่า move tool ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกดอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันยังไม่พอนะครับ เพิ่มมาอีกนิดนึงอ่าโอเคครับกด enter เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปตรง layer นะครับ แล้วก็ ไปเลือกเป็น drop shadow นะครับ ปรับเป็นร้อยปรับ เก้าสิบ แล้วก็เปลี่ยนจาก multiply ให้เป็น normal นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผม ไม่เอานะครับศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ แล้วก็กดโอเคเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว ทีนี้รูปนี้เนี่ยนะครับ เราอยากจะให้ อ่ามันสลับนะครับ สลับด้านนะครับอ่าส่วนรูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้หันหน้ามาทางนี้นะครับอ่ามาดูจากเริ่มต้นก่อนก็ได้นะครับ มาดูจากเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวผมขอ เริ่มต้นขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จากตอนแรกนี่นะครับ อ่าจากตอนนี้นะครับเนี่ย อ่าตอนนี้ ผมจะ แนะนำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ว่าเวลาที่เราจะเอาไปเนี่ยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็กด ไป edit นะครับ แล้วก็ copy merge หรือ shift control C นะครับ อ่าแล้วก็ ไปไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ new แล้วก็กดโอเคนี่นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการกลับกลับด้านของรูปภาพด้วยนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไป นะครับ หรือไป edit แล้วก็ paste นะครับ ลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วเวลาจะกลับนะครับ ก็ให้ไปที่อ่า image แล้วก็มาที่คำว่า อ่า rotate นะครับ canvas ตรงนี้แล้วก็เลือกตรง flip canvas อ่า horizontal นะครับ กดตรงนี้นะครับก็กลับด้านแล้ว นะครับ แล้วเราก็จะเอามาแทนรูปนี้นะครับ ผมก็ลากมาใส่ถังขยะนะครับ นี่นะครับ รูปนี้ไม่เอาแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พักไว้นะครับ รูปนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ที่จะเอานะครับ ก็กดเข้ามาแบบนี้นะครับ ขยายให้มาเต็มจอนิดนึงมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะกดชิปนะครับอันนี้ทำให้ดูตั้งแต่ตอนต้นนะครับจะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็ หมุนนะครับ ไปตรงมุมนะครับ ไปตรงมุมแล้วก็หมุน นะครับ หมุนแล้วก็สมมติอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็กด Ctrl ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ลากไป กด Ctrl ค้างเอาไว้นะครับ ลากมานะครับ Ctrl อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ จนกว่าเราจะ อพอใจนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วก็ไปที่ Move Tool นะครับ ลูกศรแล้วก็กด Apply นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปตรง Layer แล้วก็ไป Drop Down นะครับ เปลี่ยน เก้าสิบ เป็น ร้อย นะครับ CAPA เป็น normal นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ศูนย์ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้นะครับ ถ้าท่านอยากได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ท่านอาจจะเอาสาม เอาห้าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ผมจะให้มันเล็กน้อยก็คือ หนึ่ง แล้วก็ขนาดแค่สองพอกดโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เราก็จะนำไปใช้งานเราก็ไปที่ไฟล์ นะครับ แล้วก็ Save As นะครับ เราก็สามารถที่จะบันทึกเป็นไฟล์ JPEG ก็ได้นะครับ JPEG ก็ได้นี่นะครับ JPEG ก็ได้ หรือเราอยากจะให้ชัด กว่า JPEG นิดนึงนะครับ แต่ขนาดไฟล์มันก็จะใหญ่กว่ากันนิดนึงก็คือไปเป็น พี เอ็น จี ก็ได้นะครับอ่าแล้วก็บอกว่า รูปภาพสมบูรณ์นะครับ ผมบอกว่ารูปภาพสมบูรณ์แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์นี่แหละก็กด save ครับ แล้วก็กดโอเค อ่านะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปิดตรงนี้ไปนะครับอ่าผมไม่ได้บันทึกไว้นะครับอ่าไม่บันทึกนะครับ ที่เปิดแล้วก็ผมกลับมาดูภาพสมบูรณ์นี่นะครับอ่าดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับอ่าเห็นไหมครับ นี่ก็คือเป็น <coughs> อ่าขออภัยครับ นี่ก็คือเป็นรูปภาพที่เราได้ทำการ จัดแจงรูปภาพนะครับตามตามที่เราต้องการนะครับ จากรูปภาพหน้าตั้งธรรมดานะครับ ตั้งธรรมดาแล้วเราสามารถที่จะปรับให้มันเอียง ปรับให้เข้ากับรูปรูปแบบหรือรูปทรงที่เราอยากจะให้ ตัวเป็นพื้นหลังได้แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ